สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดที่เอ่อน่าสนใจมากๆนะครับ เกี่ยวกับบทบาทของผู้แทนราษฎร ซึ่งมาจากคำสอนที่เชื่อกันว่าเป็นของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังษี
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่เอ่อค่อนข้างจะสวนกระแสความเข้าใจทั่วไปเลยนะคะ คือท่านมองว่าตำแหน่งนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องของอำนาจเลย แต่เป็นการเสียสละ
เสียสละแล้วก็รับใช้ประชาชนใช่ไหมครับ ถึงกับใช้คำว่าเออเปรียบเหมือนขี้ข้าคนในมณฑลเลย
ใช่ค่ะคำแรงแต่ชัดเจนมาก คือเนื้อหานี้มาจากคำเทศนาที่บอกว่าสมเด็จโตท่านโปรดแก่ผู้สมัครสสเมื่อปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนู่นเลยค่ะ ซึ่งเขาก็รวบรวมไว้ในหนังสือธรรมะจากดวงพระวิญญาณบริสุทธิ์สมเด็จโตที่เผยแผ่โดยสำนักปู่สวรรค์
อ๋อสำนักปู่สวรรค์ที่ก็ทำงานด้านเอ่อการพิสูจน์เรื่องชีวิตหลังความตายหรือตายแล้วไม่สูญอะไรแบบนั้นด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ก็เป็นภารกิจหลักของเขาเลย คือต้องการให้คนเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมละบาปอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งคำสอนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาได้รับมาทางเอ่อการสื่อสารทางจิตวิญญาณ ตามความเชื่อของสำนักเขาอะนะคะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นวันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันในมุมมองที่นำเสนอในเอกสารชุดนี้เป็นหลักนะครับ ว่าด้วยเรื่องคุณสมบัติอุดมการณ์ที่แท้จริงของผู้แทนที่สมเด็จโตท่านมองไว้
ค่ะ รวมถึงแนวคิดเรื่องธรรมาธิปไตยด้วยนะคะ ที่ท่านพูดถึงเทียบกับประชาธิปไตย
ครับ แล้วก็เรื่องของบทบาทสื่อมวลชนหรือฐานันดรสี่ในมุมมองของท่านและเอ่อบทบาทของตัวท่านเองในสมัยก่อนด้วย
ได้เลยค่ะ ถ้าเริ่มที่คุณสมบัติผู้แทนก่อนเนี่ย ตามคำสอนนี้เอ่อสมเด็จโตท่านเน้นเลยว่า ศิลปะการพูดการนำเสนอนโยบายก็เรื่องหนึ่งนะ แต่แก่นแท้จริงๆมันอยู่ที่จิต คือต้องคิดจะเสียสละจริงๆ
จิตที่เสียสละ
ใช่ค่ะ ต้องเข้าใจว่าตัวเองมาเพื่อรับใช้เขา ไม่ใช่มาเพื่อหาประโยชน์ใส่ตัวหรือหาอำนาจ ถึงขนาดที่ว่าท่านเคยเอ่อร่วมกับรัชกาลที่สี่ ร่างกฎแห่งสัตยาบันเก้าประการให้ขุนนางปฏิญาณตนเลยนะคะ ว่าจะยอมตายเพื่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
มันทำให้เห็นภาพเลยว่าท่านมองเรื่องอำนาจต่างจากปัจจุบันเยอะมาก แสดงว่าผลประโยชน์ส่วนตน หรือความร่ำรวยจากการเมืองนี่คือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยค่ะ ท่านย้ำว่าต้องมีศีลธรรม ต้องมีสัจจะ ซึ่งท่านก็ยอมรับนะคะว่ามันยาก โดยเฉพาะในยุคที่ท่านเรียกว่ากลียยุค
กลียยุค คือยุคที่ศีลธรรมมันเสื่อมลง
ประมาณนั้นค่ะ คนยังมีกิเลสตัณหาเยอะ ท่านถึงก็บอกว่า แม้แต่วงการสงฆ์เองก็ยังมีปัญหาเลย ใช้คำว่า เหล่าปีศาจสวมเสื้อเหลืองอะค่ะ โลกมันถึงร้อนเป็นไฟ เพราะผู้นำหรือคนในสังคมมันขาดธรรมะ
อืม ในสภาวะแบบนั้นแล้วระบบการปกครองล่ะครับ ท่านมองประชาธิปไตยกับธรรมาธิปไตยยังไง
คือท่านมองว่าประชาธิปไตยเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น อาจจะมีช่องโหว่ได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าหรือสิ่งที่ควรจะนำทาง ก็น่าจะเป็นธรรมาธิปไตย
ธรรมาธิปไตย คือยึดธรรมะเป็นใหญ่
ใช่ค่ะ ยึดหลักธรรมความถูกต้อง ความดีงามเป็นหลักในการปกครอง เป็นเหมือนเครื่องกำกับ แม้ว่าจะใช้ระบบประชาธิปไตยก็ตาม เพื่อให้การตัดสินใจต่างๆ มันออกมาเพื่อประโยชน์สุขจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตามเสียงข้างมาก ซึ่งบางทีก็อาจจะถูกกิเลสชักนำไปได้
น่าสนใจมากครับ การมีธรรมะเป็นเครื่องกำกับนี่สำคัญจริง ๆ ทีนี้พอพูดถึงยุคที่สับสนวุ่นวายแบบนั้น บทบาทของฐานันดรสี่หรือสื่อมวลชนยิ่งสำคัญใหญ่เลยสิครับ
สำคัญมาก ๆ ค่ะ สมเด็จโตท่านมองว่าสื่อเนี่ยคือสื่อกลางที่ต้องมีอุดมคติเลยนะ ไม่ใช่แค่รายงานข่าวไปวันๆ แต่ต้องกล้าเปิดโปงความจริง ต้องชี้ให้เห็นผลของกรรมดีกรรมชั่ว
อืม
ต้องไม่ไปรับใช้อำนาจมืดหรือว่านายทุนที่แบบไม่สุจริต ท่านถึงกับตำหนิเลยนะคะ เรื่องที่นักข่าวบางทีเขียนข่าวด้วยกุมขวดเหล้าอยู่ที่มือ คือไม่ได้ออกไปหาข้อเท็จจริงจริงๆ
อ๋อครับ
หน้าที่สื่อคือต้องช่วยยกระดับจิตใจคน ไม่ใช่ไปส่งเสริมกิเลสตัณหาให้มันมากขึ้น
ชัดเจนครับ แล้วถ้ามองย้อนไปที่ตัวท่านเองล่ะครับ สมเด็จโตท่านมีบทบาทกับการเมืองการปกครอง จริง ๆ ยังไงบ้างเพราะฟังดูท่านเข้าใจเรื่องนี้ลึกซึ้งมาก
ตามคำสอนที่บันทึกไว้นี่นะคะ ท่านก็เปิดเผยว่าได้ช่วยงานเบื้องหลัง ทั้งรัชกาลที่ สี่ รัชกาลที่ ห้า เยอะมาก ทั้งเรื่องการวางแผนกฎหมาย กฎมนเทียนบาล ระบบการปกครองต่างๆ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ หรือแม้แต่การตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ของบ้านเมือง เช่น การแนะนำให้ ยอมเสียดินแดนบางส่วน ไปเพื่อรักษาเอกราชส่วนใหญ่ไว้
อ๋อ เรื่องเสียดินแดนก็ด้วย
ใช่ค่ะ หรือการแนะนำให้ส่งพระราชโอรสไปเรียนต่างประเทศ เพื่อเอาความรู้กลับมาพัฒนาบ้านเมือง คือท่านมองการไกลมากๆ
แต่ก็มีบันทึกเหมือนกันนี่ครับว่าท่านไม่ให้เอาคำเทศนาไปใช้หาเสียง หรือท่านเองก็ไม่อยากรับยศถาบรรดาศักดิ์เท่าไหร่ จุดยืนท่านตรงนี้คืออะไรครับ
ท่านบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อชาติ เพื่อประชาชน ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง ท่านใช้คำว่าไม่ใช่ท่านโตมาเล่นการเมือง คือการรับใช้บ้านเมืองในฐานะพระกับการแสวงหาอำนาจทางการเมืองมันคนละเรื่องกันสำหรับท่าน ที่ท่านยอมรับตำแหน่งสมเด็จก็เพราะเป็นพระบรมราชโองการ แต่ใจท่านจริงๆ คืออยู่กับธรรมะ การช่วยเหลือคนมากกว่า
เข้าใจเลยครับ ชัดเจนมาก งั้นเราลองมาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ได้คุยกันมาเป็นข้อๆดีไหมครับ น่าจะช่วยให้เห็นภาพรวมชัดขึ้น
ดีค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ อุดมการณ์ต้องนำหน้าอำนาจ คือผู้นำเนี่ยต้องขับเคลื่อนด้วยจิตที่อยากจะเสียสละ อยากจะรับใช้ส่วนรวม ไม่ใช่เห็นแก่ตัวเองหรือพวกพ้อง
ครับผม ข้อ สอง ก็คือ ปกครองโดยธรรม ใช้ธรรมาธิปไตย หรือหลักธรรมความถูกต้อง เป็นเครื่องชี้นำ ไม่ว่าจะเป็นระบบการปกครองแบบไหนก็ตาม
ค่ะ สาม ผู้นำต้องเป็นแบบอย่างทางจริยธรรม โดยเฉพาะในยุคเสื่อมหรือกลียยุคที่ท่านว่า ต้องมั่นคงในศีลธรรม ในความจริง ไม่หวั่นไหวไปตามกิเลสง่ายๆ
สี่ สื่อสร้างสรรค์ คือสื่อต้องทำหน้าที่อย่างมีอุดมการณ์ต้องกล้าตีแผ่ความจริง ชี้ให้เห็นผลของกรรม ไม่ใช่ไปรับใช้อำนาจมืด หรือกระตุ้นกิเลสคน
และข้อสุดท้ายข้อ ห้า เตรียมพร้อมเพื่อส่วนรวม ผู้นำต้องมองการไกล ต้องวางแผนระยะยาว เพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ
ทั้ง ห้า ข้อนี้ผมว่ามันให้กรอบคิดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ในการที่เราจะมองบทบาทหรือคุณสมบัติของผู้นำในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะการเน้นย้ำว่าอำนาจที่แท้จริง มันอาจจะไม่ใช่ตำแหน่งแห่งหน แต่อยู่ที่จิตที่สามารถควบคุมกิเลสได้
ถูกต้องค่ะ และการรับใช้ที่แท้จริง ก็คือการเสียสละเพื่อส่วนรวมจริง ๆ ไม่ใช่แค่คำพูด
มันคือการเปลี่ยนมุมมองเลย จากเรื่องของการได้มาซึ่งอำนาจผลประโยชน์ มาเป็นเรื่องของการให้การเสียสละ
ใช่เลยค่ะ เป็นแก่นที่สำคัญมาก
ครับก็น่าคิดตามจริง ๆ นะครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะอยากชวนให้ลองไปคิดกันต่อดูนะครับว่า ในสังคมของเราทุกวันนี้เนี่ยเรากำลังวัดคุณค่าของผู้นำจากการเสียสละเพื่อส่วนรวม หรือว่าวัดจากการได้มาซึ่งอำนาจและอิทธิพลกันแน่ และหลักการธรรมาธิปไตยที่สมเด็จโตท่านได้ชี้แนะไว้นั้น เราจะสามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ในโลกที่มันซับซ้อนแบบปัจจุบันนี้ ได้จริง ๆ อย่างไรบ้างนะ